วันนี้เตรียมนะคะ เตรียมสถานที่นะคะ ทำเอ่อธาตุให้พ่อแสนและพี่ชัยเด้อ แล้วเอากระดูกเข้าธาตุ โอ้ยหล่อนเอ้ย เออ งามดูสวย วัดอรัญญิกาวาสนะคะ งามแต่แต่เจ้า เปลี่ยนกันเสีย เอาออกเป็นแป้นเดี๋ยวบุญหลายเนาะ ต่างทำบุญในวัดไปเสียหญ้าให้เพิ่น อิฐหินปูนทรายนะคะ นกเอี้ยงน้อยเนาะ ฮ้องแซวๆอยู่ อันนี้ธาตุเด้อใส่กระดูกพ่อใหญ่แสนนะคะ สีสวยมาก ราคาหกพันบาท สีน้ำเงินตัดสีขาว โอ้ยพระกระดูคัก กวาดหญ้ากุนๆอยู่พระก็ได้ พระขยันขยันได้พากันกวาดอัน ผู้ละฟังแม่นม มีหินมีหยังเนาะ หก
วันพ่อมันจะไม่มันตรง
หืม เออถ่ายให้อยู่
ถ้ามันจังๆมันก็ได้
อืม
ออกเครื่องสุดท้ายยังค่ะ
ว่าจะเอาเครื่องฉันน่ะ จบคลิปกัน